โอเคนะครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในบทเรียนที่ สิบหก แล้วนะครับ เป็นบทเกือบสุดท้ายนะฮะ บทถัดไปก็บทสุดท้ายแล้วนะครับ ในบทนี้เนี่ยเราจะสอนทำในเรื่องของการทำหลอดเลือดแบบสวยงาม ก็คือแบบสวยงามอะ เออ มันบอกไม่ถูกอะ เออ แต่ว่าวิธีนี้เนี่ยผมจะ เอ๊ะ แต่ว่าผมไม่ค่อยบอกใครนะวิธีนี้ เพราะว่ามันทำยากมาก แต่ว่าผมก็จะสอนให้ เพราะว่ามันมาถึงบทสุดท้ายแล้วเนาะ อยากจะให้แบบได้รับความรู้ในส่วนนี้ไปด้วย เผื่อว่าพวกเราเอาไปทำเกมอาจจะได้มีความรู้ด้วยนะฮะ ทีนี้ผมจะขอสร้าง sprite ก่อนเลยนะ จะได้ไม่เสียเวลาตอนนี้ผมว่าผมมีธุระนิดนึง อ่า ผมขอเลือกเป็นสีแดงแล้วกัน อ่า สีแดง โอ้ แสบตามาก ปรับก่อน อ่า สีนี้ก็ได้อ่ะ สบายตา ทีนี้ผมจะไม่ได้กดโอปิดนะฮะ ผมจะกดไปปรับขนาดก่อนนะฮะ ผมจะปรับความยาวอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ความกว้างอยู่ที่ เอ่อ สักสิบ ได้ไหม เอ่อ ประมาณนี้แล้วกัน อ่า ได้ประมาณนี้ ทีนี้ครับ <coughs> ทีนี้ครับผมก็จะทำการเปลี่ยนจุดหมุนนะฮะ จุดหมุนเห็นตรงนี้ไหมครับ จุดหมุนตรงเนี้ยของเราอยู่ที่ตรงกลางนะฮะ แต่ผมต้องการจะเปลี่ยนนะครับ ให้เปลี่ยนไปอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ อันนี้ผมจะให้แบบเลือกค่อยๆลดจากตรงเนี้ยให้มันค่อยๆแคบลงแคบลงอย่างนี้นะฮะ มันจะเปลี่ยนประมาณแบบนี้นะครับ ผมดับเบิลคลิกเข้าไปนะ ทีนี้ผมเลือกไปที่ตรงนี้ครับ เรียกว่า set origin and image point นะครับ ตรงนี้นะฮะ เอ่อ โอเค มันจะมีตรงนี้หน้าต่างขึ้นมานะฮะ ให้เราทำการกดคลิกขวาตรงนี้ เลือก quick access ผมเลือกไปที่ right อ๋อ ไม่ใช่ right สิ left ต้อง left นะ อ่า left จุดหมุนเราก็จะอยู่ตรงนี้แหละ อ่า โอเคเนาะ ทีนี้ผมเอาไว้ที่ layer text นะ layer text คือเป็น layer ที่อยู่ parallax ศูนย์ ศูนย์ แบบนี้ เข้าใจนะฮะ เดี๋ยวมันจะสับสนกัน อ่ะ ผมจะเอาไว้ตรงนี้กัน อ่ะ โอเค ทีนี้เราไปที่คำสั่งนะฮะ แล้วผมก็จะทำการกด add event อ๋อ ไม่ใช่สิ ผมบอกบอกเปลี่ยนชื่อก่อนนะ ตั้งว่า bot แล้วกัน โอเคเนาะ ทีนี้ผมก็จะเลือกคลิกขวาฮะ เลือก system ผมก็เลือก เอ่อ is on screen มีหรือเปล่า ผมขออนุญาตหาก่อนนะฮะ ผมไม่มั่นใจ Blood is on screen เดี๋ยวนะ มันไม่มีเหรอ ทำไมมันมีแต่ preview อะนะ อืม น่า น่าสงสัยนะ ผมขออนุญาตกลับไปดูโพยก่อนนะฮะ ความจริงต้องเป็นคำสั่งตัวนี้ is on screen อ๋อ โอเค ให้เราเลือกตรงนี้นะฮะ add event เลือกไปที่ blood ของเราที่เราตั้งไว้เมื่อกี้เลย แล้วเราก็เลือกไปที่ is on screen อ่าทีนี้ผมก็จะทำการเซตคำสั่งนะครับ ด้วยการเลือกไปที่ blood เซตไปที่ width นะครับอ่าตรงนี้ width ก็คือเป็นการเซตค่าที่เป็นรูปแบบความยาวของตัวเลือดตัวนี้นะฮะ ไม่ใช่ความสูงนะ ความยาว เราเซตความยาวนะฮะ ทีนี้ผมจะใส่คำสั่งยาวนิดนึงนะครับ แต่ว่าระหว่างที่เราจะใส่เนี่ย ผมจะขอไปเซตข้อมูล set variable ไว้ก่อนเนาะ ทีนี้ on กมลของเราเนี่ยมีค่าเป็น หนึ่งร้อย ใช่ไหมฮะ เอช พี เป็น หนึ่งร้อย ทีนี้ผมอยากให้พวกเราเนี่ยเพิ่มค่าอันนี้ไปอีกอีกหนึ่งค่าก็คือเป็น เอช พี max ก็คือค่าสูงสุดของเลือดที่มันสามารถเก็บได้นะฮะ ผมจะตั้งเป็น หนึ่งร้อย เหมือนกันนะครับ โอเค ทีนี้ในส่วนของตัวเอ่อไอแท่ง blood ตัวนี้เนี่ย ผมก็จะใส่ค่าให้มันด้วยเหมือนกันนะครับ ผมจะตั้งชื่อมันว่าเอ่อ health bar ละกัน โอเค health bar ซึ่งในตัวนี้เนี่ย ค่าที่เราใส่จะต้องเป็นค่าความยาวของตัวไอ้บอทไอ้ตัว blood ตัวนี้นะฮะ ก็คือความยาวของมันอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นะฮะ ตรงนี้ อ่า ตรง width อันนี้เป็นความยาว สองร้อยห้าสิบ ตรง height เนี่ย สิบ จะเป็นความสูงนั่นเองนะฮะ ผมก็จะใส่ค่าตรง health bar เนี่ย สองร้อยห้าสิบ ตามตรงนี้เลยเนาะ กดโอเค อ่า ทีนี้เราก็ได้ค่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามาเขียนคำสั่งกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆเขียนทีละสเต็ปเนาะ เลือก blood นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาที่ set width คำสั่งแรกที่เราจะเขียนนะฮะ ให้พิมพ์คำว่า lerp L E R P จากนั้นเปิดวงเล็บนะครับ เลือกคำสั่ง self ก่อนเลย อันจริงอันเนี้ยผมก็เอามาจากฝรั่งอีกทีหนึ่ง แต่ผมก็แบบไม่เข้าใจเหมือนกันว่า self เนี่ยมันคือคำสั่งอะไร แต่ว่าถ้าใส่เนี่ยมันจะทำให้วัตถุมันเคลื่อนไหว smooth ขึ้นนะครับ กด self dot นะฮะ dot width นะครับ พิมพ์ W ขึ้นมาเลยฮะ แล้วก็ดับเบิลคลิกเลยจะเราจะได้ไม่ต้องมาพิมพ์อีกนะครับ จากนั้นกดเครื่องหมายคอมมานะฮะ แล้วก็เปิดวงเล็บอีกทีหนึ่ง แล้วเราก็เลือกเอ่อออนกมลฮะ หรือว่าเรามาเลือกตรงนี้ก็ได้อะผมจะเข้ามาตรงนี้นะ ตัวละครเราชื่อออนกมลอ่า ทีนี้ผมเลือกออนกมล เอช พี จากนั้นครับ เครื่องหมายหารหรือว่าเครื่องหมายทับนะฮะ แล้วก็เลือกอีกอันหนึ่งก็คือเป็น เอช พี max นะครับ จากนั้นปิดวงเล็บฮะ ปิดวงเล็บ อ่า จากนั้นแล้วก็ใส่เครื่องหมายคูณครับ ก็คือดอกจันนะครับ ก็คือมันก็จะคูณไอตัวค่าไอตัวนี้ฮะ ก็คือความยาวของ blood นะฮะ เราเลือกไปที่ blood นะฮะ ผมจะเลือกตรงนี้ health bar อ่า ประมาณนี้เนาะ มีใครตามไม่ทันก็เดี๋ยวเราไปค่อยๆกรอคลิปดูเนาะ จากนั้นกดเครื่องหมายคอมมาฮะ แล้วก็ ตอนนี้ผมจะขอใส่เป็นเลข แปด ก่อน อ่ะ เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง แล้วก็กด แล้วก็ใส่เครื่องหมายคูณนะฮะ แล้วก็พิมพ์คำว่า dt จากนั้นก็ปิดเครื่องหมายนะฮะ กดดัน อ่ะ เราได้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามาลอง preview ดู ว่ามันจะเป็นยังไงกันนะฮะ อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้เสียงพัดลมดังนิดนึง เพราะว่าผมปรับเบอร์สาม ปกติผมปรับเบอร์หนึ่งเนาะ อ่า ผมมีหลอดเลือดแล้วนะ ผมจะลองไปชนกับไอ้ตัวนี้ ปึ๊บ อ่า เห็นไหมฮะว่าหลอดเลือดเราเนี่ย มันจะค่อยๆลดลงมานะฮะ อย่างนี้ อ่า ค่อยๆลดนะฮะ ทีนี้ พอมันลดแล้ว มันก็จะหมดเรียบร้อยแล้วนะฮะ อ่า ถ้าผมเก็บมันก็จะเพิ่มขึ้นอย่างนี้นะฮะ เลขแปดนี่คืออะไร เลขแปดนี่คือความเร็วที่เราจะให้หลอดเลือดเนี่ยมันค่อยๆลดนะฮะ ถ้าผมจะลองใส่เป็นเลขหนึ่งอะ เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง เสียงกระโดดนิ้วผมเองฮะ โอเค ถ้าคือใส่เลขหนึ่งมันก็จะจะค่อยๆลดนั่นเองนะฮะ ก็คือว่าถ้าเรายิ่งใส่เลขมาก มันก็จะยิ่งเล่นเร็วมากขึ้นนะฮะ งั้นผมใส่เป็นเลข อ่า เลขแปดเหมือนเดิมแล้วกันเนาะ อันนี้บางคนอาจจะใส่เลขห้า เลขสิบ อะไรก็ว่านะฮะ ว่าขึ้นอยู่กับว่าความเร็วที่เราอยากได้เนี่ย เราอยากได้เร็วแค่ไหน ทีนี้ผมจะมาสอนการใส่เอฟเฟกต์เลือด เลือดกะ เลือดกระอักหน้าจอนะฮะ ผมจะขอ เอ่อ ทำการสร้าง sprite มาอีกอันหนึ่งนะฮะ เป็นเลือดแล้วกันเนาะ ผมจะระบายสีแดงได้อย่างไร อ่า สีแดง แล้วก็ผมจะใช้พู่กันนะฮะ ปรับอันนี้ให้เป็นยางลบ hardness สักหนึ่งร้อยได้ไหม โอ้ ไม่ได้ ผมระบายคืนก่อน ผมจะปรับยางลบให้เป็นศูนย์แล้วกัน มันจะมีความเบลอๆอย่างนี้นะฮะ อืม ประมาณนี้ อ่า นะครับ จากนั้นผมก็จะขยายภาพให้มันฟิตกับหน้าจอสกรีนพอดี ประมาณนี้แล้วกัน อ่า ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะทำการเลือกคำสั่งตัวนี้นะฮะ ให้มี behavior เป็น flash นะครับ อ่า ตัวนี้เป็น flash ก็คือมันจะกระพริบ flash ออกมานั่นเอง แล้วก็ทีนี้ผมก็จะไปตั้งในส่วนคำสั่งของ เอ่อ event sheet ที่เป็น monster นะฮะ monster อยู่ไหนเอ่ย อ่ะ ตรงนี้ monster อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าเราเดินชนเนี่ย ผมจะทำการให้ flash มันกระพริบนะฮะ ตัวนี้ผมตั้งเป็น sprite สอง เพราะว่าผมไม่ได้ตั้งชื่ออะไรเลย ผมก็จะให้มัน เอ่อ ทำการ flash นะครับ มันก็จะมี on time กับ off time ตอนปิดนะฮะ ผมจะตั้งเป็น ศูนย์จุดห้า แล้วกันเนาะ มันจะได้เขาเรียกว่าดู smooth smooth หน่อย อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปเล่นดู อ่ะ มันติด มันติดนี่มา แป๊บนึงนะ แต่ขออภัยด้วย ตอนแรกมันต้องเป็น อ่า Sprite สอง flash for หนึ่ง second แป๊บหนึ่งนะฮะ อ่า อันนี้เดี๋ยวสักครู่นะฮะ อ๋ออ๋อ เราไม่ ไม่ต้องใช้คำสั่ง flash ก็ได้ อันนี้คำสั่ง flash อันนี้ผมเคยใช้แล้ว แต่ว่า ตอนนี้ผมก็ไม่ได้ใช้แล้ว ผมจะใช้คำสั่งเป็น fade แทนแล้วกันเนาะ คำสั่ง fade จะได้ง่ายกว่านะฮะ ทีนี้สั่ง flash เหรอ โอเค ทีนี้ครับผมจะใช้คำสั่งเป็น fade แทนนะฮะ ผมจะเอา flash ออก เพราะว่า flash อันนี้มันใช้ยาก จริงๆ ตอนแรกเหมือนเคยใช้นี่แหละฮะ แต่ว่าผมก็จำไม่ได้ละ อันนี้ผมปรับเป็น no นะ แล้วก็อันนี้ผมก็ปรับเป็น no เช่นเดียวกัน flash ผมจะให้มันเป็น ศูนย์จุดสอง เลย แล้วก็อันนี้ ศูนย์จุดสอง เช่นเดียวกัน อ่า ทีนี้ครับ ผมก็จะทำการไปที่ Event Sheet นี้ฮะ ผมจะทำ Sub Event เพิ่มเข้ามาก่อนนะฮะ อ่ะ ผมขอกรอบอันนี้มาก่อน Sub Event ใส่เข้าไป อ่า โอเค ทีนี้ผมก็จะเลือกคำสั่งมาตรง Sub Event ตรงช่องนี้นะฮะ Add Action เลือกคำสั่งตัว Sprite สอง ให้ทำการ Start Fade อ่า แต่ว่าตอนแรกผมจะขอปรับเป็นแบบ visible ก่อนนะฮะ ผมจะก๊อปคำสั่งขึ้นมาอีกอันหนึ่ง อันนี้ผมลบออกเลย อืม เดี๋ยวนะ อ่า โอเค ถูกละ อ๋อ รู้ละ ทีนี้นะฮะ เรากลับไปที่ layout หนึ่งก่อน อันเนี้ยผมปรับเป็น visible ปรับเป็น invisible ก่อนนะ ตอนแรกปกติถ้าเราไม่สร้างอะไรเนี่ย มันก็จะเป็น visible ใช่ไหม แต่ว่าเราจะเริ่มต้นเนี่ยให้ไอ้เลือดสีแดงเนี้ยมันเป็น invisible ก่อน ก็คือเปิดมาตอนแรกให้มันมองไม่เห็นตัวนี้ก่อน ตัวเนี้ย จากนั้นนะครับ ผมก็จะทำการให้ไปปรับใน event sheet ตรงเนี้ยให้มันเป็น visible นะครับโดยการเลือก sprite สอง แล้วก็ปรับตัวเนี้ยเป็น visible อ่า ประมาณนี้นะฮะ แล้วเรามาลองเล่นดู เอาจริงผมใส่คำสั่งบรรทัดเดียวกันเลยก็ได้นะ ไม่ต้อง sub event ถ้า sub event เป็นการใส่คำสั่งแบบให้มันทำงานอันนี้ต่อไปนะฮะ แต่ว่าเราจะใส่แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราเลย แต่เรามาลองดูกันนะฮะ ตอนแรกมันก็จะไม่เห็นสีไม่เห็นเลือดกระอักนะฮะ เดี๋ยวผมจะเดินไปชน อ่า มันก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ อืม ติดเลือด สถานะเลือด อ่า ทีนี้ผมอยากให้แบบว่า มันเดินชนแล้วแบบ บางทีเราอาจจะคิดว่า เออ เดินชนแล้วแบบมันรู้สึกแปลกๆนะครับ ผมก็คิดเหมือนกันเลยฮะ รู้สึกแปลกๆ แล้วก็อาจจะมาตั้งค่าที่ fade ตรงนี้นะฮะ fade time ผมปรับเป็นศูนย์เลยแล้วกัน ให้มันดูสวยขึ้นเนาะ โอเค แล้วเรามา play อีกทีหนึ่งแต่นี้ถ้าไฟล์ทำใหญ่มันก็โหลดช้าแล้วเนี่ย โอเคมา ลองปึ๊บ อ่า มันจะเป็นประมาณนี้ เหมือนคำสั่งไม่โหลดเนาะ เมื่อกี้เหมือนคำสั่งมันจะไม่ค่อยโหลดเท่าไหร่ ตอนแรกมันเป็น fade ศูนย์ใช่ไหม fade หนึ่ง ผมปรับ Active Start ได้ไหมเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวผมลองตั้งเป็น ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์จุดสอง ดูก่อนนะ อันไหนที่ผมไม่มั่นใจผมก็จะไม่บอกละเอียดแบบบอกแบบว่าอันนี้เป็นแบบนี้เลยนะฮะ อันไหนที่เราไม่รู้เราก็ต้องลองนะครับ อันนี้อยากจะให้ทุกคนลองจริง ผมเองสอนเองยังก็ต้องลองเองเลยเหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน อ่ะ อันนี้พอชนปุ๊บมันก็จะโดนเลือด แบบเลือดมันก็จะหายเร็วมาก ปึ้ง ปึ้ง นะฮะ เราจะอาจจะมาตั้งค่าตรงนี้เป็น ศูนย์จุดห้า อันนี้เป็น ศูนย์จุดสอง อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็มันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะฮะ ถ้าเราโดนแบบ อันเนี้ยเลือดเนาะ อารมณ์ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ แต่ว่าคำสั่งที่เซตก็คือประมาณนี้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าเอเวลาเวลาในการเฟดอันเนี้ยขึ้นอยู่กับเราเลยว่าเราจะทำแบบไหนนะ อาจจะไปใหม่รอบอ๋อเหมือนมันบั๊กด้วยแหละอ่ะเออมันบั๊กนะ เดี๋ยวนะฮะ ผมจะต้องทำคำสั่งให้มันแน่นอนก่อน แต่ว่าผมมีโค้ดตัวเก่าอยู่ตัวนี้ ปรับเป็น start fade เลย ศูนย์ ศูนย์ กับ หนึ่ง อ๋อ ในโค้ดตัวเก่าผมตั้งเป็น ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็ หนึ่ง อ่ะ ถ้างั้นเราเอาค่าตัวนี้เลยแล้วกันนะฮะ ที่ ที่สาเหตุที่ผมต้องเปิดโค้ดดูเพราะว่าโค้ดหลอดเลือดนี่แหละ มันยาวมากจริงๆ บางทีผมก็จำไม่ได้อะ เออ อ่า จะเป็นประมาณนี้ ใช่ๆ ที่ผมทำมันจะประมาณนี้ บางทีมันก็ไม่ติดบ้างนะครับ เพราะว่าคำสั่งมันไปชนกันเยอะเกิน แต่มันก็จะประมาณนี้แหละ อ่า หลอดเลือดเราก็โอเคเรียบร้อยนะฮะ สำหรับคลิปคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอจบกันไปก่อนในบทเรียนที่ สิบหก นะฮะ ในบทเรียนสุดท้ายนะครับ เราจะสอนทำการ export ไฟล์ตัว construct ตัวเนี้ยของเราออกมาให้เป็นทั้งในรูปแบบของ เอช ที เอ็ม แอล หรือว่าเว็บไซต์ แล้วก็ในรูปแบบของ dot exe นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเรียนกันในบทถัดไปในบทสุดท้ายแล้ว สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากนะฮะ เดี๋ยวผมขอมาดูโค้ดตัวนี้ก่อน โค้ดหลอดเลือด เผื่อบางคนอาจจะงงนะฮะ โค้ดหลอดเลือดตัวนี้นะครับ ก็คือมันจะทำงานด้วยที่ว่า save with เนี่ย มันจะทำการเหมือนทำให้วัตถุเนี่ยค่อยๆ ค่อยๆแบบ ขยับ ก็คือทำให้วัตถุที่แบบมันเลื่อนได้ smooth ขึ้นนะ เป็นคำสั่ง lerp ตอนนี้คำสั่งนำหน้าแล้ว แล้วก็ save dot with ก็คือเป็นคำสั่งที่ยึดเอาจุดของขนาดความยาววัตถุตัวนั้นนะฮะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวตัวเลขนะฮะ เป็นค่าที่เราเซตไว้ในตัว on กมลนะครับ ก็คือเอาค่า หนึ่งร้อย เนี่ยมาลบกับมาหารกับตัวค่าจริงๆของมันนะ ถ้าสมมติว่าผมเลือก เจ็ดสิบ มันก็จะเป็น เจ็ดสิบ หาร หนึ่งร้อย นะฮะ ไอตัว on กมล h hp dot max อันนี้มันจะไม่ลดนะฮะ เพราะว่ามันเป็นค่าที่เราเพิ่งสร้างมา แล้วมันก็จะไม่เกี่ยวข้องอะไรกับที่เราโดน monster แล้วเลือดลดนะฮะ ไอตัว on กมล hp max มันก็จะเป็นค่า หนึ่งร้อย เสมอนะฮะ แล้วก็คูณ คูณกับตัวค่าที่เราตั้งไว้ในตัว blood นะฮะ ก็คือชื่อว่า blood dot health bar นะครับ จากนั้นก็เครื่องหมายคอมมาแล้วก็ ห้า คูณ dt นะครับ ห้า เนี่ยก็คือเป็นเหมือนแบบระยะเวลาว่าเราจะให้มันเลื่อนเร็วเลื่อนช้าอะไรเท่าไหร่ประมาณนี้นะฮะ อันนี้ตามที่ผมพอเข้าใจนะ เพราะว่าอันเนี้ยโค้ดเนี้ยผมก็เอามาจากฝรั่งอีกทีหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าผมก็จะเอามาอธิบายเป็นภาษาไทยนะครับ ผมก็เข้าใจประมาณนี้ตามที่ผมเข้าใจนะฮะ ถ้าหากว่าใครเข้าใจเป็นแบบอื่น ก็ ก็แล้วแต่ดุลยพินิจของท่านเลยนะฮะ แต่ว่าผมทำแบบนี้แหละก็คือ ผมอยากแชร์ไอ้เรื่องของของการทำหลอดเลือดตัวนี้มากนะฮะ ถ้าหากว่าใครสงสัยเนี่ยก็สามารถลองไป search หาใน YouTube ได้นะฮะเขาจะมีวิธีทำที่ใส่โค้ดแบบนี้แหละ แบบนี้อยู่ให้ทำนะฮะ แต่ว่าผมก็เอามาย่อให้มันดูง่ายขึ้น อันนี้โค้ดนี้ไม่ได้ย่อนะฮะ โค้ดนี้มันโค้ดเต็มจริงๆนะเอาจริงๆโค้ดมันมีเยอะกว่านี้นะฮะในตัวโปรเจกต์ของผม แต่ว่าสำหรับวันนี้ก็แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะฮะ เพราะว่าคลิปนี้ก็ เอ่อกี่นาที สิบแปด นาทีก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะฮะ แล้วเจอกันในคลิปบทที่ สิบเจ็ด นะฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ